มา
โอเคครบละ
จับกลุ่ม5เด้ครบไปไหน25คนอ่ะ
ว่าครับ
มึง F8 เปิดเสียงฝนศูนย์เลยไม่ก็1อ่ะ
อะไรครับหมายถึงอะไรครับ
ขาดสองตรงนี้
กลุ่มห้ากลุ่มห้าไว้หน่อย
ตรงนี้ขาดสอง
เหลือมือจะรีแล้ว
หัวแดงขาดสองขาดหนึ่งตรงหัวแดง
ครบไป25คน
F8 พี่แล้วก็เกมแล้วก็กดมิว
มาลงมาใกล้ๆหน่อยเปิดมาฟัง
ปิดเสียงไหม
ต้องไม่ต้อง ใครเหม่อ
ใครอะ
ได้มา
อันนี้ดีกว่าดิ
ไอ้ดิสอยู่เปล่า
วันนี้ สามท่อเกิดอะไรขึ้นมั่ง
เออเดี๋ยวพี่เล่าให้ฟังก่อนก็คือช็อตแรกอะมันจะกลืนเว้ยที่ในวอถามมาว่าไหวไหวหรือเปล่าใช่ไหมพี่ก็บอกว่ายังไหวอยู่ว่าช็อตนั้นน่ะเราจะกลืนจริง แต่แพทสั่งแล้วพอแพทสั่งบอกว่าเอาศพขึ้นรถหน่อยหรือแบบเอาศพพี่ก็บอกว่าศพเอาศพมากักหน่อยเอาศพมากักหน่อยแล้วก็เอาศพขึ้นรถ
อืม
แต่ไม่มีใครฟังเลยคือตอนนั้นก็คือแบบเขาเหลือไม่กี่คนแต่แบบพวกมึงไปไล่ตีเขาไปไล่ด่าเขาไปไล่บัฟเขาอะ
มันมี พี่เฟยอ่ะตั้งศพไว้กลางถนนสองสามศพแล้ว ทีนี้แต่คือเขามารีเรื่อยๆเขามีมาเติมเหมือนกัน แต่คือใน
อืม
บนพื้นเราจะเคลียร์แล้ว
อืม
ถ้าเราโฟกัสศพมากกว่านี้ พี่ว่าน่าจะจบได้
อืม
ขนาดคนกักศพอะคนเฝ้าศพอะยังมีแค่พี่คนเดียวอะคิดดูดิแต่พวกมึงกลับไปไล่ตีเขาอะ ทั้งที่แบบมันไม่ได้อะไรสุดท้ายมึงตีก็ไม่ตายอะแล้วเขาก็รีได้เรื่อยๆจนพวกมึงโดนกลืนไฟอะ
อืม อืม
แต่พี่ก็ตายพอพี่ตายปุ๊บ ก็ไม่รู้เลยหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้น
แล้วมึง
แต่ก่อนหน้านั้นคือพวกมึงแบบเล่นอย่างเดียวด่าอย่างเดียวบัฟอย่างเดียวเลยเว้ยมันหูเหมือนมึงดับอะหูดับไปอะ
อืม
พี่ท็อปอะพี่ท็อปอยู่จบให้พี่ท็อปพูดพี่ท็อปไปอยู่จบ
มี มุ มพูดได้นะ มุมตัวเองเป็นไงเจออะไร
ทีนี้พอพี่อยากรู้แค่นี้แล้วมึงเห็นยังว่ามันเกิดอะไรขึ้นจากช็อตนั้น มึงอุ้มเขา15คน เขาได้เปรียบมึงกุมเขาได้เปรียบอยู่ถูกไหมแล้วมึงทำให้ตัวเองเสียเปรียบ แล้วจนจบเลย เห็นปะ มันเกิดได้ทีนี้ พี่จะไม่พูดแล้วจะไม่มีการพูดแล้ว ใครเปลี่ยนตัวเองไม่ได้ ลงไปนั่งพักเป็นสำรอง ใครที่ยังไม่รู้ว่ามันทำอะไรบ้างระบบ story มีอะไรบ้างอย่างเช่นวันนี้จีบไม่รู้ว่าลดเวลาได้แต่เพื่อนในวอลพูดกันไม่หยุด ว่าให้กดลดเวลาเลือกจุดเกิดตรงไหนตรงไหน ไม่ควรเกิดขึ้น มีใครไม่รู้อะไรมึงถามอ่าน ไกด์บุ๊กก็มี story มึงก็เล่นโทแมทมา2รอบแล้ว story จริงก็เล่นมาแล้วมันไม่ควรเกิดขึ้นแล้วไอ้เหี้ย มึงจะทำให้ตัวเองเป็นแบบนี้จริงเหรอวะ
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งอ่ะเฮียเวลา ตัวหลุดอ่ะ แบบถ้าเกิดแบบไม่ได้สั่งอ่ะพวกมึงก็แบบชอบอยากมาเล่นกันทุกคนเลยแบบก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรนะเว้ย มันกลายเป็นว่ามันจะทำให้วุ่นวายมากกว่าเดิมเว้ยเข้าใจปะเข้าใจแหละว่าทุกคนมันอยากเล่นอ่ะ
ใครวะมาฟังดิ
แต่มึงก็ต้องฟังเว้ยต้องฟังทุกคนเว้ย
เข้ามาฟังดิ คือพี่จะบอกว่าเวลามึงเล่น story อ่ะมึงยังติดเล่นอยู่เลย แต่กับแก๊งอื่นนะมึงดูดิเขาพร้อมที่จะเล่นพวกมึงได้ทุกเวลาทุกวินาทีเขาหาพวกมึงกูบอกแล้วว่ากลุ่มใหญ่เขาเล่นมึงแน่ความพร้อมของกลุ่มใหญ่มึงยังไม่มีเลยมึงยังยิงกันเล่นอยู่เลยมึงยังตีกันเล่นอยู่เลยมึงยังไม่รู้เลยว่ากลุ่มใหญ่เรารวมที่ไหนเหมือนมึงไม่ใส่หูฟังเล่นเกมอ่ะ ทั้งนั้นที่มึงอยู่ในวอลตลอด ทั้งนั้นที่มึงไม่ได้เหม่อมึงไม่ควรจะเหม่ออยู่แล้วช็อตที่ควรจะเหม่อคือช็อตที่เขาเข้าตู้ไปแล้ว ถูกปะหรือช็อตที่มึงไอ้เหี้ยเอ้ยรวมอยู่แป๊บนึงเข้าห้องน้ำแต่กับการที่มึงยังไม่ได้ไปรวมกลุ่มใหญ่มึงไม่รู้ได้ยังไงว่ากลุ่มใหญ่อยู่ไหนในเมื่อมึงอยู่ในวอลตลอดเวลา มึงยังไม่มีความจริงจังในระดับที่แบบเขามีกันเลยอ่ะ มึงจะไปสู้ใครได้วะ มึงยังไม่มีความที่แบบ ชนะแก๊งนี้สบายๆ สิ่งที่มึงควรจะได้คือการด่าเขาถูกต้องแต่มึงยังไม่เป็นแบบนั้นเลยอ่ะ มึงอยากจะด่าเขาแล้วอ่ะ มึงอยากเล่นกันเงียบๆหรอมึงอยากเล่นกันแบบไม่ต้องพูดหรอ กูไม่เคยห้ามสักครั้งหนึ่งให้พวกมึงด่าเขากูไม่เคยพูดอย่าด่าเขานะ กูแค่บอกว่าสติของพวกมึงเนี่ยเวลาเล่นเนี่ยแล้วมึงด่าเขาไปด้วยเนี่ยมึงเล่นไม่ได้มึงก็ควรจะเข้าใจแล้วว่ามึงควรจะเล่นแบบไหน มึงที่คิดว่ามึงจะเล่นแบบไม่สนผีสนแปดอะไรกูเอาใครมาเล่นก็ได้ ไม่ต้องเป็นพวกมึงก็ได้ วันแรกที่พวกมึงเข้ามากูโคตร respect เลยพวกมึงเก่งมาก แต่พอมาถึงวันเนี่ยจนถึงวันเนี้ย กูไม่ได้มองว่าพวกมึงคนไหนแม่งเก่งกว่ากูเลยสักคนเดียว สูทดำที่พวกมึงใส่เนี่ยกูอยากจะให้มีคนมาชิงสีด้วยซ้ำไอ้เหี้ยเอาไปซะ มึงจะได้เลิก act อาร์ smart dog กันสักที พี่พูดเป็นร้อยรอบพันรอบไอ้เหี้ยเกี่ยวกับการเล่นของพวกมึง airdrop สู้ไม่ได้จะโบยักษ์สู้ไม่ได้กูแก้แผนให้มึงก็ยังทำให้มันเล่นยากอีกอะทั้งๆที่มันไม่มีอะไรเยอะเลยอะ กับ skill play ของพวกมึงนะตอนเนี้ย แต่มึงยังเล่นเพื่อตัวเองอะทำไมมึงไม่เล่นเพื่อแก๊งวะ มึงอยากด่ามึงด่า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  แล้วเพื่อนคนอื่นนะที่เขาตั้งใจเล่นนะมึงไม่สงสารเพื่อนเหรอ มึงไม่สงสารกูเหรอ มึงควรจะรู้ตัวได้แล้วว่าอะไรควรทำไม่ควรทำอะไรควรเป็นแบบไหนมองภาพเนี่ยเหมือนเดิมไฟแยกมึงก็เคยเล่นมาแล้วไม่รู้กี่พันครั้งกี่ร้อยครั้ง กูพูดแล้วว่าเวลามึงตะโกนด่าเนี่ย สิ่งหนึ่งที่มึงจะขาดเลยคือการสื่อสารกับเพื่อน มันยังไม่จบ ความได้เปรียบมันยังไม่จบ แต่มึงทำให้มันจบเองโดยตัวมึงเอง กับบัตรฟอร์เล่นเนี่ยไม่เห็นมีเรื่องที่ต้องด่าเขาเลย มึงก็ด่าไอเมลที่ร่อนทองเนี่ยกูเห็นด่าไม่หยุดเลย ขณะที่เพื่อนกดวอลเนี่ยควรจะได้ยินทุกคน25คนถูกต้องปะ สั่งผ่านวอลอยู่ตำแหน่งไหนก็สั่งได้กูต้องวิ่งอ้อมจากหลังไปซ้ายเพื่อไปหาไอเมลบอกให้หยุดด่าแล้วฟังเพื่อนว่าเพื่อนจะเล่นอะไรกัน มึงไม่สงสารคนตั้งใจเล่นเหรอวะ ช็อตไหนควรด่ามึงด่าไปดิมึงลั่นเลยมึงด่าไปเลยแต่ช็อตที่มึงไม่ควรด่ามึงจะด่าทำไมวะ มึงไม่ฟังเพื่อนวะ เมื่อไหร่มึงจะมีสติกันแล้วทำมึงทำเพื่อส่วนรวมได้ไหมมึงเล่นเพื่อแก๊งได้ไหมไม่ใช่เล่นเพื่อเอาไฮไลท์ตัวเองเล่นเพื่อเอาของตัวเองอย่างเดียว มึงต้องเลิกนิสัยพวกนี้นะเว้ย กูไม่สนหรอกว่ามึงเก่งมาจากไหนอะแต่พอมึงอยู่ตรงเนี้ยถ้ามึงอยู่ไม่ได้ มึงก็ไปนั่งสำรองไปนั่งดูเพื่อนเล่น หรือถ้าหนักหน่อยมึงแบบรับไม่ได้ออกไปซะ กูไม่ต้องการคนมีอีโก้อยู่กูไม่ได้กูไม่เอา กูต้องการคนที่มันรักเพื่อนพ้องเล่นเพื่อเพื่อนเล่นเพื่อแก๊ง ถ้ามึงเล่นเพื่อตัวเองมึงไปเล่นที่อื่น มึงไม่ไหวมึงบอก พี่บอกเสมอพี่ไม่เคยอยากจะทำให้พวกมึงเสียเวลาหรือทำให้แก๊งเสียเวลาเลย พี่พูดเสมอ แต่ถ้ากูพูดแล้วมึงยังไม่ฟังอีกนี่คือคำเตือนสุดท้าย จะด่าคนอื่นเขาว่าตัวเองยังเอาไม่รอดเลยเฮ้ยมึงต้องมีสติแล้วมึงต้องตั้งสติได้แล้วเฮ้ย มึงดูคนที่เขาเล่นดิเพื่อพวกมึงอ่ะคนที่แม่งหูดับอ่ะอยากจะด่าอย่างเดียวอยากจะบัฟอย่างเดียวเล่นเอาแต่ตัวเองอ่ะมึงดูเพื่อนๆรอบๆดิไอ้เหี้ยชุบมึงขึ้นมาเล่นกี่รอบ ทำหน้าที่แทนมึงกี่ครั้ง มึงคิดว่าเพื่อนไม่เหนื่อยหรอมันก็เหนื่อย แต่มันก็ทำเพื่อพวกมึงไอ้เหี้ยมันก็เล่นเพื่อทุกคน ถ้ามึงคิดว่ามึงไม่สนหรอกกูอยากจะเล่นแบบนี้ มึงอยู่ด้วยกันไม่ได้นะเว้ย กูไม่สนหรอกมึงจะเก่งมาจากไหนมึงเก่งแค่ไหนกูไม่สน บอกคนที่มันเล่นเพื่อแก๊งเล่นเพื่อเพื่อน กูต้องการคนแบบนี้ พูดแล้วต้องฟังกันเว้ยเหี้ยทุกคนแม่งเหนื่อยด้วยกันหมดไอ้สัตว์ดูดิอะ มึงเล่นไฟแรก ไม่มีภาพเลยวันนี้ที่มึงจะแพ้ไม่มีภาพเลยทุกไฟด้วยซ้ำขนาดไฟแลนด์พูมึงเสียเปรียบสัสๆคนมาไม่พร้อมโดนไปก่อน3คนน้อยกว่าเขามึงยังเล่นได้ขนาดนั้นมึงลองคิดสภาพไฟใหญ่ดิมึงจะลำบากแค่มึงจะลำบากเหรอวะกูว่ามึงไม่ลำบากเลยนะเว้ยร่อนทองไอ้เหี้ยโดนเปิดไปโคตรเยอะมึงก็เล่นกันได้ ทำไมมึงไม่คิดถึงตรงนั้นวะ แต่มึงเอากลับเอาแบบ อะไรที่มันช็อตที่มันกุมความได้เปรียบอะมึงเอาทิ้งไปให้เขา แล้วเนี่ยมึงดูเดี๋ยวมึงมายืนกันเนี่ย มึงโดนไปเท่าไหร่ มึงนำเขา7มึงโดนเขาทอนคืน มันควรจะเป็นแบบนั้นไหมอะมันก็ไม่ควรพี่บอกมึงแล้วทุกจังหวะการเล่น story ทุกจังหวะแม่งสำคัญหมด เมื่อไหร่ที่เวลามันยังเดินแล้วยังไม่จบอะมึงต้องทำให้มันได้เปรียบตลอดเวลาไม่ใช่มึงอยากจะเล่นอะไรก็เล่นอยากจะทำอะไรก็ทำอยากจะขับรถไปไหนก็ไป มันไม่ได้ ทุกอย่างคุยกันหมดแล้วตำแหน่งชัดเจนหมดใครเล่นรถใครเล่นอะไรเวลาเฟดอุ้มใครไปช่วยใคร คือทุกคนคุยกันหมดแล้วแต่มึงยังเอาตัวเองอยากจะทำแบบนั้นอยากจะทำแบบนี้ แต่ตอนคุยมึงไม่พูดว่าผมอยากจะเล่นแบบนั้นผมอยากจะเล่นแบบนี้เพราะอะไรวะแต่พอถึงเวลาเล่นมึงอยากจะขับรถไปไหนมึงก็ไป กลุ่มใหญ่มารวมกันเงี้ยไอ้เหี้ยแม่งไอ้เหี้ยคนนั้นแม่งยิงเล่นอยู่เลยยังยิงล้อเพื่อนอยู่เลยยังตีเล่นเล่นอยู่เลยคือถ้ามึงเก่ง แบบเทพเลยไม่มีใครไหวกับมึงแล้วกูจะไม่บ่นสักคำเลยมึงดูสภาพพวกมึงตอนนี้ดิ มึงจะไหวกับใครวะ กูถามหน่อย
หลักๆตอนนี้ก็คือเรานั่นแหละที่เรื่องบัฟอะมึงถ้ามัน ไม่ได้มีอะไรมึงก็ไม่ต้องบัฟก็ได้นะเว้ยเราแบบลองเล่นแบบนี้ก่อนได้ไหม
มึงเป็นเด็กเก็บกดกันในเรื่องไงวะกูถามหน่อย
คือไม่ได้จะขอพวกมึงอะแค่แบบอยากให้พวกมึงเปลี่ยนอะ เรายังไม่ได้เดือดกับเขาอะ ถ้าเกิดมันลั่นมามันก็ลั่นกลับเว้ย
กูพูดตรงนะเว้ยถ้ามึงเจอแก๊งที่แม่งเดือดเดือดอะ
อันนี้เขายังไม่ได้ด่าอะไรเลย
มึงเละ สติไม่มีเลยไอ้เหี้ยมึงถ้ามึงเป็นคนที่ด่าไปเล่นไปมีสติกูจะไม่พูดสักคำ นี่มึงด่าแถมไม่ฟังเพื่อนด้วย มึงเจอพวกที่มันจี้มึงบ่อยๆเนี่ยเจอที่มึงแบบด่ามึงเละๆเนี่ยมึงไม่หลุดเลยเหรอวะ มึงเอาไปนอนคิดดูนะเว้ยไอ้เหี้ย คือถ้ามึงยังเป็นแบบนี้อยู่ มึงสู้ใครไม่ได้หรอก กูโคตรเสียดาย skill play พวกมึงเลยพูดตรงนะเว้ย มึงควรจะเล่นเพื่อแก๊งได้แล้วไอ้เหี้ยไม่ใช่เล่นเพื่อตัวเอง ไปแยกย้ายไปไปพักผ่อนไปแพทเดี๋ยวเข้ามาคืนของด้วย